กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งครับ เอ เอฟ ซี เนาะนี่ครับนั่งอยู่แค่นี้ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับ เอ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาตาเบิ่นบ่ฝันครับ เอ เอฟ ซี ฝันเมื่อคืนนี่ครับฝันเห็นผู้เฒ่าล่ะครับ เอ เอฟ ซี เนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง อยู่หม่องตาเลี้ยงงัวเนี่ยไปเลี้ยงงัวครับ เอ เอฟ ซี เมื่อขึ้นคล่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อหอขึ้นไปเลยครับ เอ เอฟ ซี เนาะ ทะเบียนเด็ดๆครับทะเบียนเด็ดๆสามตัวครับแต่ที่สำคัญครับผู้เฒ่าหัวงอกผู้นี้ มาบอกเลขอีกครับสองตัวสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปสอบถามคุณตาครับนั่งถ่าอยู่แค่นี้แหละครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะตา
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
เลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ
ั บ
เราไล่ละเอียดสู่ เอ เอฟ ซี ฟังหนะครับฝันดีครับ เอ เอฟ ซี ครับฝันแนวไหนครับ คุณตา
เที่ยวนอนอยู่กลางคืนเนาะ
ครับผม
นอนโดดฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ไปเอาน้ำให้งัวกิน
ครับผม
เออบัดเทื่อนี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปหอดงัว
ครับ
ก็ได้จอดมอเตอร์ไซค์ไว้
ครับ
ก็เลยย่างลงไปหางัวเอาจูงงัวลงไปกินน้ำอยู่ในโบกในบุงบอกง่ายๆ
ครับผม
บุงนั่นมันแปะเมื่อมูน
แปแม่น้ำมูล
แปะแม่น้ำมูนเอางัวกินน้ำอยู่บุงอยู่ท่ามนั่นนะบอกง่ายอยู่หนองบอกง่ายๆเออบัดเทื่อนี่พอดีไปเกี่ยวงัวไปเอาไปกินแล้วขึ้นมาพันเห็นผู้เฒ่าหัวงอกงอก
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์กวมอยู่มอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
เออตาก็ได้ว่าห้วยคิดว่ามันผู้ใดมานั่งกวมมอเตอร์ไซค์กูกูจอดไว้นี่
ครับ
แน่ไปเพิ่นหัวขาวๆบาดนี่เพิ่นสตาร์ทหอไปเลยคือ คือได้หน่อยขี่นี่นะหอไปนำทางนะ
ยกล้อไปเลย
ยกล้อบินไปเลยคนว่าโอ้ย
อืมโอ้ บินไปเลยครับผม
รถกูเหรอเด้นี่ว่า
ครับ ลักไปแล้วบ่ <chuckles>
เออมันลักรถกูไปแล้วบ้าเฒ่านี่มันเฒ่าเลยเนาะโอ้ยเฒ่านี่มันเฒ่าอยู่เลาะอยู่หิมบุงนี่ดะ
อืมครับๆๆ
คิดว่าในใจนะ
ครับผม
เออเฒ่านี่กูจักมันแล้วคิดว่าเฒ่านี่ละ
ครับผม
ลักเอารถกูว่าเทื่อนี่ก็เลยขึ้นไปหารถพันเห็นรถตั้งอยู่ไรบ้านี้
ตั้งอยู่ไสอีกครับ
จอดจอดอยู่คือเก่า
โอ๊ย ขึ้นไปหารถนั่นหั้น เห็น เห็นรถจอดอยู่
แม่น
อืม ครับผม
พันเห็นรถจอดอยู่คือเก่าจังไรเพิ่นก็ขี่รถของตานี่ว่าไปหอไปน่ะนะ
ครับ แนมเบิ่งว่าแม่นรถเจ้าของรถตานี่
แม่น
แต่ย่างขึ้นไปเบิ่งหั้นไปจอดอยู่ซื่อๆอยู่
จอดอยู่ซื่อๆอยู่
ฮ้วยครับ
บาดนี่พอเห็นเราย่างมาได้บาดนี่
ครับ
ย่างมาเอาพ่อใหญ่เจ้ามาแต่ไสข่อยว่ามันเจ้าเอารถข่อยไปกูนี่แล้วเอาไปแล้ววะ
ครับผม
กูเอามาส่งแล้วนี่แล้ววะ
อืม เอามาคืนแล้ว
แม่น
ครับผม
เราว่าจังซี่
ครับ
บาดนี้ทั้งตาก็เลยว่าว่าในความฝันนั่นล่ะเราก็เลยบอกเลขพ่อใหญ่เลย
ครับเพิ่นบอกตัวใดครับ
แปดสองแล้วว่า
แปดสอง
เออว่าจะแปดสอง
ครับผม
เออ
สามตัวบอกบ่ครับ
บ่บ่สามตัวบ่บอกบอกแปดสองแล้วว่า
อืม แปด
แล้วบอกบ่แห้งดอกแล้วบอกค่อยๆแปดสองเด้อแล้วว่า
อืมบอกค่อยๆแปดสอง ครับผม
แล้วก็ว่าเท่านี้เราก็เลยหนีไป
แปด แปดสองแล้วก็หนีไปเลย
หนีไปเลย
อือครับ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 
พ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อมาโอ้กูฝันว่ารถกูพ่อใหญ่นั่นตัวนี้ขี่ไปคือว่า
ครับแต่เลขทะเบียนรถนี่มีอยู่เนาะครับคุณตา
นี่อยู่
เลขทะเบียน
ตัวไหนนอพ่อใหญ่ก็จื้อบ่ได้ไปเบิ่งกันดู
ครับ ครับครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ เอฟ ซี เนาะครับจอดอยู่นี่ล่ะครับใกล้ๆนี่ครับ
เออไปเบิ่งกันดูพ่อใหญ่ก็จื้อบ่ได้
ครับผม นะครับเนาะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับทะเบียนรถครับทะเบียนรถเป็นสามตัวเด้อครับแนมเห็นแล้วครับนี่นี่ครับคันนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
นั่นโอ้ไก่ถ่วงเลยครับนี่อุบลราชธานีครับ เอฟ ซี ขอไข่ลอลิงนอหนูครับสามห้าสี่เนาะครับเนาะ
แม่นบ่ใช่ล่ะพ่อใหญ่ก็จื้อบ่ได้
ครับครับนี่นี่สามห้าสี่นี่ครับทะเบียนรถคุณตาเลี้ยงงัวครับเอาครับ เอฟ ซี มาถามตาเลี้ยงงัวอีกก่อนครับ
ทะเบียนรถสามห้าสี่
ทะเบียนรถสามห้าสี่แต่สามตัวนี่เพิ่นบ่บอกเนาะครับคุณตาเนาะ
เพิ่นบ่บอก
ครับฝันหยังอีกบ่ครับบาทนี่
บ่มันก็หูเมื่อเลยนึงว่า
หูเมื่อเลย
หูเมื่อเลย
โอ้ยเพิ่นมาบอกเลขแปดสองเนาะครับเนาะ
เพิ่นบอกแปดสอง
ครับแต่ทะเบียนรถนี่เป็นสามห้าสี่ครับเบิ่งแล้ว
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่แหละขี่รถของพ่อใหญ่ไป
อืมครับผม
พ่อใหญ่ก็เลยทักเลยถามนะกูเอามาคืนแล้วตัวแล้วว่ะ
ครับ
กูนี่แล้วขี่ไปกูก็เอามาคืนน่ะมาส่งแล้วนี่แล้วว่ะ
อืมครับครับครับเอา
แล้วก็เลยบอกเลขแปดสองแล้วว่ะ
สามห้าสี่ให้ตัดเลนเนาะครับคุณตาเนาะเพราะว่าเพิ่นขึ้นยกล้อเลย
เออเออเอา ยกล้อหอไปเลยยังว่า
ครับผม ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
เอาให้คุณตาให้เอฟ
อ่ะถือนะครับถือนะครับถือให้
ซี
เอฟ ซี เบิ่งนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับนี่งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับทะเบียนรถสามห้าสี่ครับส่วนผู้เฒ่าหัวงอกนั่นบอกแปดสองแปดสองครับขอให้มีโชคใหญ่ครับตาเลี้ยงงัวครับขอบคุณครับตาเลี้ยงงัวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคัะ
คร บส่วัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอฟ ซี นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ